สวัสดีครับทุกคนพบกับผมซีโน่ amulet ครับ วันนี้เราจะพามาดูงานรุ่นบูชาครู5แผ่นดินนะครับ งานนี้ก็เป็นงานวัดสร้างนะครับก็เป็นของพระราชมงคลวัชราจารย์ หรือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนนะครับ หรือวัดทานทหารนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะ ก็ปลุกเสกแล้วก็ออกช่วง คล้ายวันเกิดของหลวงพ่อพัฒน์ ครับก็วันที่ 12 พฤษภาคมนะครับปี 2565 ครับก็หลวงพ่อพัฒน์ได้อายุครบ 101 ปีครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นการจัดสร้าง ห้องน้ำทรงไทย 32 ห้องนะครับ ครับเราก็นึกถึงว่าเวลาเราไปวัดต่างๆเนาะ ห้องน้ำก็บางทีก็มีน้อย ลำบากในการใช้แย่งกันใช้ ครับก็ จัดสร้างมา 32 ห้องเลย ก็เพื่อนักท่องเที่ยวหรือ คนที่ศรัทธามากราบไหว้นะ ที่วัดห้วยด้วนนะครับ ครับรุ่นนี้ก็มีการ ได้จองไปนิดนึงไม่ได้จองเยอะมากนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จัดสร้างน้อยนะครับถ้าเป็นรายการลุ้นนะครับรายการลุ้นนี่จะเป็นกล่องทึบ ถ้าเป็นรายการจองก็จะเป็นกล่องใสอย่างนี้จะเป็นกล่องใสนะครับจะเห็นข้างใน อย่างนี้จะเป็นกล่องใสเห็นไหมครับฝาใส ครับก็ตัวนี้เป็นรายการจอง รายการจองก็มีตั้งแต่เนื้อเงินขึ้นไปนะเนื้อเงิน เนื้อทองคำเนื้อทองคำด้วย ก็มีเนื้อเงินมี หลายเนื้อมากเลยครับก็ มีตั้งแต่ ตัวเหรียญ ยันตัว พิมพ์ปกมะขามนะ ครับรุ่นนี้สร้างมามีปกมะขามด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะนิดหน่อย ครับถ้าเป็นรายการลุ้นก็จัดสร้างทั้งหมด300ลังนะถือว่าน้อยมากครับ ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่เนื้อทองคำเห็นไหมครับ ครับอันนี้ก็เป็นนำเลิกอันนี้ก็สร้างน้อยนะ สร้างแค่ตามอายุหลวงพ่อพัฒน์นะ101เหรียญถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เนี่ยครับ ก็จะมีเนื้อเงินลงยาแดงหน้าทองคำเนี่ยฮะ ตามลายต่างๆก็เป็นตามรายการเลยนะ ผมก็ได้จองมาตัวรายการนี้นะครับ เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงิน ครับแล้วก็เนื้อปากก้าลงยาธงชาติ เนื้อ 3K ที่ได้จองมาครับ ปกมะขามก็จองมานิดนึง ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะจองรายการที่17เนี่ยครับเนื้อนวะโลหะ กับเนื้อ 3K นะอันนี้จองมาไม่เยอะ แล้วก็มีนี่พระบูชาด้วย มีท้าวเวสสุวรรณด้วยแกะด้วยไม้นะ เห็นไหมครับ แล้วก็มีชุดอุปกรรมการ ครับ เหรียญคุ้นๆไหมครับ ตัวนี้ เหรียญคุ้นๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูจะให้เทียบกันนะ ครับผม ก็ ผมเอา ภาพใหญ่ๆมาให้ดูเลยนี่ครับ อันนี้บูชาครู5แผ่นดินนะครับ ครับ ส่วนอันนี้ ใครจำกันได้ไหมเดี๋ยวผมโฟกัสให้นิดนึง ยังจำกันได้ไหมครับ นี่คือเหรียญฉลองสมณศักดิ์รุ่นแรกครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยครับ เนี่ยครับ กล้องอาจจะโฟกัสนิดนึงนะ นี่ครับพิมพ์เดียวกันเลย ต่างกันตรงไหนครับนี่ครับ ต่างกันตรงข้างใน ถ้าเป็นรุ่นแรกนะพระจะเต็มองค์ แต่ถ้ารุ่น5แผ่นดินพระจะเป็นครึ่งองค์นะหลวงพ่อจะเป็นครึ่งองค์ ส่วนด้านหลังนี่ก็ต่างนะอันนี้เป็นฉลองสมณศักดิ์ก็ จะเป็นรูปพัดยศนะส่วนอีกอันหนึ่ง ยังไม่เห็นเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่ามา ผมก็จองมาไม่เยอะนะครับก็เดี๋ยวจะมาแกะ ให้เพื่อนๆได้ดูพร้อมกันนะ ครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็ จะได้มี เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับแล้วก็ถ้าใครสนใจ อยากแบ่งปัน ผมก็เปิดแบ่งปันนะใครอยากเช่าก็เปิดแบ่งปันให้ ก็ติดต่อมาได้ที่ LINE XeNoYami นะครับ ครับ XENOYAMI ครับย้ำอีกทีนึงนะ XENOYAMI XeNoYami ครับ ก็แอดไลน์มาได้เลยครับ ครับ พร้อมยินดี แบ่งปันนะแล้วก็ มีลูกค้าหรือ FC เข้ามาเยอะเหมือนกันครับ ช่วงนี้ก็ FC ติดต่อเข้ามาเยอะครับก็ ถ้าพระไม่พอ <laughs> ยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพอดีผมมีไม่ค่อยเยอะนะก็มีเท่าที่ทำคลิปไว้แล้วก็มีเหลืออยู่นิดหน่อยครับ ครับ ถ้าทุกคนไม่ได้ก็อย่าเพิ่งว่าผมนะอย่าเพิ่งโกรธผมนะครับ ครับเรามาดูกันดีกว่าครับ เราจะเปิดอันไหนก่อนดีเรามาเริ่มที่ รายการที่8นะนี่ครับ รายการที่8รายการที่8ก็ เป็นอาปาก้าลงยาลายธงชาตินะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ครับ ซีนเดิมเลยครับซีนเดิม เห็นไหมครับ อ่ะเรามาแกะกันดีกว่าอยากเห็นของจริงแล้วครับ เหมือนเดิมนะผมไม่ให้เห็นนะ ไม่ให้เห็น ของมีคมนะ เพื่อเด็กๆที่อยากศึกษาพระเครื่องต่างๆได้เข้ามาดูนะ เบอร์8นะครับรายการที่8ถ้าเป็นรายการจองจะมีเขียนรายละเอียดชัดเจนนะกล่องจะใสเห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นรายการลุ้นกล่องจะทึบทันทีนะ เพราะว่าเขาไม่ให้เห็นเนื้อข้างในอยู่แล้วอย่างนี้เราเห็นได้ไหมเห็นไหมถ้าเราทำเป็นกล่องใสทั้งหมด เวลาเราลุ้นเราเห็นก็เรียบร้อยเลย <laughs> ครับผมอ่ะมาดูกันดีกว่าโอ้กล่องแน่นดีครับ โอ้โห มา โอ้ย สวยไหมครับ เลขอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยครับรายการเขาจะเขียนชัดเจนนะ รายการจองที่8นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ผมให้ดูชัดๆเลย รายการจองที่8เดี๋ยวผมซูมให้ นี่ครับ เลข225ครับข้างหลังก็เป็นยันเนี่ยครับรุ่นบูชาครู5แผ่นดิน สวยไหมครับ อ่ะ ขนาดน่าจะเท่ากันนะผมดู หรือว่าเล็กกว่าไม่แน่ใจแวบๆ ไม่รู้ว่าเล็กกันกว่ากันหรือเปล่าหรือเท่ากัน อ๋อน่าจะเท่ากันนะน่าจะเท่ากัน ครับ เนี่ยครับ เป็น หน้าหลวงพ่อครึ่งองค์โอ้ลงยาจีวรให้ด้วยนี่เห็นไหม ลงยาลายธงชาติโอ้ยลงขอบ สวยไหมครับ เนี่ยครับ อ่ะเรามาดูอีกเหรียญกันดีกว่าอัปปาก้าลายธงชาติ มาดูกันดีกว่า เนี่ยครับแกะกันให้เห็นเลยครับ สดๆเลย เพื่อ FC ครับไม่ต้องไปแอบลุ้นคนเดียวนะผมก็ลุ้นพร้อมๆกับ FC เลยครับ ครับอย่าลืมนะใครที่เข้ามาใหม่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ นี่ครับโอ้โห มา วันนี้รายการลุ้นผมไม่ได้จองมานะเอารายการ จองมาให้ดีกว่า นี่ครับ เลขอะไรเลขอะไร รายการจองที่8เลข294ไม่ต้องใช้กล้องเลยเห็นไหม แต่ใช้เวลาโฟกัสนิดนึงนะครับผม อ่ะเรามาดู 3K กันบ้างดีกว่า 3K นี่ 3K ลืมบอกไปรายการจองเนี่ยจะไม่มีในรายการลุ้นนะครับอันนี้ผมบอกคนเลยรุ่นหลังๆนี่ทำรายการจองกับรายการลุ้นไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรายการจองจะไม่มีในรายการลุ้นนะ แต่ถ้ามีรายการลุ้นก็จะไม่มีในรายการจอง ครับถ้าใครเผื่ออยากได้ต้องจองนะครับเห็นไหมครับ นี่จองมาเผื่อ FC นิดนึงครับ ครับมา เพราะว่ารุ่นแรกๆเขาจะเป็น รายการจองด้วยแล้วก็ลุ้นด้วยนะ แต่อย่างนี้ตอนนี้เขาจะแยกกันละ จองก็ส่วนจองนะจองจะมีเนื้อ 3K สมมติจองมีเนื้อ 3K สมมตินะครับ ถ้ารายการลุ้นอาจจะไม่มีเนื้อ 3K ครับอาจจะเป็น 2K ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับก็มีหลายเนื้อนะอ๋อแกะไม่ออก ครับอันนี้บอกให้ฟังก่อนนะเพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรกันอีกนะ เป็นการลุกเล่น อ่ะแกะได้แล้วมา แกะกันสดๆ นี่ครับ 3K มาดูซิว่าจะสวยเหมือนรุ่นแรกไหม อึ๊บ โอ้โห โอ้ยมือสั่นเลยครับ โอ้ย นี่มาดู โอ้โห เอามาเลี่ยมคู่กันดีกว่าครับนี่โอ้โห ครับเอามาเลี่ยมคู่กันบางโชว์สวยเลยนะโอ้ยเหมือนกันเลยดูดิ ครับเนี่ยอ่ะ สวยไหมโอ้ย อ่ะ อ๋ออุ้ยอะไรเนี่ย รายการจองที่9ใช่ไหมเนี่ยเอามองไม่เห็นเดี๋ยวนะ ขอโฟกัสนิดหนึ่ง รายการจองที่9เลขอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมดูแบบ ไม่ค่อยชัดเนาะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใช้ตัวช่วยก่อนใช้ตัวช่วยก่อน ครับ พอดีมันเพลินๆเนาะ เดี๋ยวดูหน่อย โอ้โหตกใจ2944 2944นี่ครับนี่ครับอ่ะไปต่อ มา ก็ถ้าจำไม่ผิดผมว่า 3K นี่รู้สึกจะสร้างแค่ 3,000 เหรียญนะ 3K เนี่ยครับ นะเพราะว่าไม่มีในรายการลุ้น แต่ในรายการจองมีอยู่ 3,000 เหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเช็คดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมเช็คให้ ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีหนึ่ง อึ๊บโอ้โห ครับแต่ลุ้นแบบไม่ตื่นเต้นนะเพราะว่ามันไม่ใช่รายการลุ้นนะ อันนี้อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อยากเอามาให้ FC ได้ดูนะ ครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ใช่ครับเนี่ยครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ดูแล้วกันนี่ 3K สร้างทั้งหมด 3,000 ครับ อาปาก้าสร้าง 1,000 นะ นวะสร้าง 500 โอ้สร้างน้อยมากเลยครับ ครับ นี่คือรายการจองนะ ผมเอาให้ดูก่อนอ่ะ เรามาดูเลขกันดีกว่า มาดูเลขกันนะ โอ้สวยจริงๆครับ 3K รุ่นนี้ดังตั้งแต่รุ่นแรกนะที่เป็น 3K นี่หายากสวย อุ้ยอะไรเนี่ยรายการจองที่9เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนแวบๆอ๋อโอเค นี่เลข2682นี่ครับ เรามาดูกันต่อดีกว่า ครับ ลุ้นเลขอย่างเดียวครับ <laughs> เพราะว่าเป็นรายการจองนะก็ลุ้นได้แค่เลขอะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะว่าเป็นรายการอะไรเนื้ออะไรนะครับ หลับตาดูเอ๊ะอะไรเนาะ 3K <laughs> อ้าวทะลุมาเลยนี่โอ้ รุนแรงนิดนึงรุนแรงนิดนึงทะลุมาเลยหัว กลับเข้าไปก่อน กลับเข้าไป อยากเห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวตัดให้เลยอันนี้มาผมตัดให้ดูดีกว่า มาให้ดูสักเหรียญหนึ่งเอาตัดให้เลย อ่ะ นี่ครับดูกันสดๆแกะเลย เพื่อ FC อ่ะแกะเลยครับ สวยไหมครับโอ้โห 3K เอามาประดับคู่กับรุ่นแรกยังไงก็ perfect ครับโอ้โห นะของมันต้องมีครับ มีติดไว้ก็ดีนะบอกเลยมีติดไว้ต้องดีครับ เอาเรามาดูกันดีกว่า อึ๊บ รายการที่9เดี๋ยวนะ ชื่อ2924นี่ครับบูชาครู5แผ่นดิน เนี่ยครับรายการจอที่9จองนะ ย่อมาจากจอง อ่ะมา ทีนี้เรามาดูนวะหน้ากากเงินดีกว่า รายการที่ผม อยากเห็น เป็นรายการที่ชอบนะ เป็นความชอบส่วนตัวครับชอบนวะ มาดูกันดีกว่า สร้าง500ถ้าเลข501ทำไงเนี่ย <laughs> ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะล้อเล่นนะไม่มีครับ อุ๊บโอ้โห โอ้ยนวะดูไหมครับ นวะหน้ากากเงินโอ้โห ดู โอ้ยสีนวะดูสีนวะครับ ดูเลขกันดีกว่า อ้าวเลข2หลักด้วยครับ อะไรเนี่ย83รายการจองที่6 83รายการจอง สวยไหมครับ โอ้น่าเก็บเนาะ มา ทีนี้เรามาดูปกมะขามดีกว่า ก็ยังมีปกมะขามที่ยังไม่ได้แกะนะ17กับ19อยากดูไหนก่อนครับ ปกมะขาม ปกมะขามของวัดห้วยด้วน ครับ อ่ะเรียงกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นนวะอันนี้เป็น 3K เอาเราแกะ 3K ก่อนดีกว่า มา เบาหยองเลย เบาจริงๆครับ ปกมะขาม บูชาครู5แผ่นดิน ไป เปิดเลย อ้าว อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ วิองค์จิ๋วมาก สมเป็นปกมะขาม ดูครับดูครับดูรายละเอียด โอ้นี่ปกมะขามนี่ ดูรายละเอียดเขาโอ้โห สวยนะครับ โอ้ผมไม่รู้จะซูมยังไงแล้วเนี่ย ซูมได้ประมาณนี้ครับ โอ้โหปกมะขาม บางนี่ครับ เลี่ยมเล็กๆได้เลยนะโอ้โหข้างหลังเป็นท้าวเวสด้วยครับ โอ้โห เผื่อใครชอบนะข้างหลังนี่เป็นท้าวเวสด้วยรายการจอง ที่19อ๋อเขาตอกเลขอยู่ตรงนี้โอ้อะ กลับฝั่งกลับฝั่ง อู้546โอ้นึกว่า456แหมตกใจเลย546ปกมะขาม เล็กนะครับ ดูสิอุ้ย เอามือไม่ดีเลย <laughs> เอาพระดีกว่านะ เด็กนะครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องดูมือนะครับ เล็กดีครับ ปกมะขามจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว อ่ะสุดท้ายครับนวะ จองนวะมา ตัวนี้ไม่ได้เป็นนวะหน้ากากเงินนะจองแค่เป็นนวะเฉยๆนะครับ เพราะว่าคิดว่านวะน่าจะ สวยโอ้ยจริงครับ ดู เห็นนะ ขอไฟหน่อย เดี๋ยวนะโอ้ยไม่ชัดเลย ไฟไม่ได้ช่วยอะไรเลย นวะเห็นไหมครับ โอ้ยนวะสวยมากเลย นวะสวยมากเลยครับโอ้ย รายการจองที่17โอ้ดู นี่ครับนี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณ โอ้โห อ่ะเรามาดูเลขดีกว่า154นี่ครับ อ้าวสวยไหม โอ้ย ชอบเนาะผมชอบ 3K นะ เนี่ยเหมือนรุ่นแรกครับเนี่ยโอ้ย เนี่ยครับ เก็บคู่กันนะสวยเลยครับ ห้อยซ้ายขวาก็ได้นะอย่างเงี้ย อ้าว ครับก็อย่าลืมนะถ้าฝากกดไลค์กดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ตามที่ผมบอกเลยนะหรือย้ำอีกทีก็ได้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ XeNoYami นะครับแอด LINE มาได้เลย ครับก็ถ้าบางทีผมไม่ได้ตอบนี่ก็ขออภัยนะพอดีบางทีก็มีติดธุระบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ถ้า เห็นไลน์ปุ๊บผมก็จะตอบทุกคนนะแล้วก็ มีหลายรุ่นนะครับที่ พร้อมแบ่งปันให้นะครับ บางรุ่นก็หมดแล้ว บางรุ่นก็ยังพอมีอยู่นะ ครับก็ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มีของเตรียมไว้แล้วแหละ เป็นรุ่นบรรจุหัวใจนะครับ ครับก็เดี๋ยวถ้าของมาครบเมื่อไหร่ก็ จะทำให้ FC และเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ